สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันที่ห้องเรียนอนุบาลกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เด็กๆ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ และในสัปดาห์นี้นั้น เราจะเรียนหน่วยอะไรไปดูกันเลย สัปดาห์นี้ หนูเรียน หน่วยฤดูหรรษา ในประเทศไทยของเรานะคะ มีอยู่ 3 ฤดู แต่ว่าจะมีฤดูอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฤดูแรก เด็กๆ เห็นรูปภาพแล้วพอจะเดาได้ไหมคะว่าเป็นฤดูอะไรเอ่ย ฤดูแรกก็คือ ฤดูร้อนค่ะ ฤดูร้อนนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมของทุกปี จนถึงกลางเดือนพฤษภาคมเลยค่ะ และในฤดูร้อนนี้นะคะ ก็จะมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว เราจึงมักจะทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น การไปว่ายน้ำ การไปเที่ยวทะเลนะคะ เรามาดูกันสิว่าเราจะแต่งกายยังไงในฤดูร้อน ในฤดูร้อนนะคะ เราก็จะสวมใส่เสื้อผ้าที่บางๆ เย็นสบายนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ หรือว่าเวลาเราออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ย เราก็จะสวมใส่หมวก หรือว่ากางร่มด้วยก็ได้ค่ะ ฤดูต่อไปนะคะก็คือ ฤดูฝนค่ะ ฤดูฝนนี้นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมของทุกปี จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเลยนะคะ และในฤดูฝนนี้นะคะ ก็จะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างชื้นค่ะ เพราะว่ามีฝนตก มีลมพายุ จึงทำให้อากาศค่อนข้างชื้นค่ะ แล้วในฤดูฝนนี้เด็กๆคิดว่าเราควรแต่งกายยังไงให้เหมาะสมคะ อย่างแรกเลย เราก็ต้องเตรียมร่มนะคะ หรือว่าเสื้อกันฝนค่ะ เมื่อเราไปที่ที่มีน้ำขังนะคะ เราก็ต้องใส่รองเท้าบูทด้วยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดโรคภัยต่างๆตามมาได้นะคะ และในฤดูฝนนี้เองเด็กๆก็ต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง อย่าเดินตากฝน อย่าวิ่งตากฝนนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ค่ะ และฤดูสุดท้ายเด็กๆคิดว่าเป็นฤดูอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะก็คือฤดูหนาวนั่นเองค่ะ ในฤดูหนาวนี้นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนของทุกปี จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์เลย และในตอนนี้ เราก็ใกล้จะเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะคะ ซึ่งในหน้าหนาวนี้ก็จะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็น เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วเรามาดูกันสิว่า ในหน้าหนาวเนี่ยเราจะแต่งกายยังไงดี อย่างแรกเลยเราต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่หนาๆ อย่างเช่น เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว หรือว่าจะสวมหมวก สวมถุงมือ หรือถุงเท้าด้วยก็ได้นะคะ เราลองมาทบทวนกันอีกทีสิคะว่า ในประเทศไทยของเรามีทั้งหมดอยู่กี่ฤดูเอ่ย ฤดูแรก ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ เราไปดูใบงานในสัปดาห์นี้กันเลยนะคะ ใบงานใบแรกเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ คุณครูก็จะแบ่งเป็นน้องอนุบาล 1 และพี่อนุบาล 2 และ 3 ค่ะ จากรูปภาพเด็กๆคิดว่าเป็นรูปฤดูไหนเอ่ย ก่อนอื่นให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม และให้น้องอนุบาล 1 นะคะ เขียนตามรอยปะ ส่วนพี่อนุบาล 2 และอนุบาล 3 ให้เขียนตามคำศัพท์ ลงบนเส้นบรรทัดค่ะ ใบงานใบแรกนี้ก็คือ รูปภาพของฤดูร้อน และใบงานใบที่2สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็คือ ให้น้องอนุบาล 1 เขียนตามรอยปะ พี่อนุบาล 2 และอนุบาล 3 เขียนตามคำศัพท์ลงบนเส้นบรรทัดเหมือนเช่นเคยเลย และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ในใบงานใบนี้ก็คือ รูปภาพของฤดูฝน และใบงานใบที่ 3 ของสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือรูปภาพของฤดูหนาว เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้น้องอนุบาล 1 เขียนตามรอยปะ ที่อนุบาล 2 และอนุบาล 3 ให้เขียนตามคำศัพท์ลงบนเส้นบรรทัด พร้อมกับระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ และใบงานใบที่ 4 ของสัปดาห์นี้ก็คือ น้องอนุบาล 1 ให้เขียนตามรอยปะ พี่อนุบาล 2 และอนุบาล 3 ให้เขียนตามคำศัพท์ที่ครูมีให้ลงบนเส้นบรรทัดเลยนะคะ และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วย ซึ่งรูปภาพในใบงานนี้นะคะก็คือ รูปภาพอุปกรณ์ในฤดูหนาวค่ะ ภาพแรกเลยก็คือ เสื้อแขนยาว หมวก ถุงมือ กางเกงขายาว ผ้าพันคอ และถุงเท้าค่ะ มาถึงใบงานใบสุดท้ายของสัปดาห์นี้กันแล้วนะคะ ให้เด็กๆวงกลมรูปภาพที่แตกต่างกันค่ะ โดยให้เด็กๆสังเกตรูปภาพด้านบนและด้านล่างนะคะ ว่าจุดไหนที่มีความแตกต่างกัน ก็ให้เด็กๆวงกลมทั้งรูปข้างบนและรูปข้างล่างเลย อย่างเช่นตัวอย่างที่คุณครูได้วงกลมไว้นะคะ ก็คือรูปกระเป๋าค่ะ โดยรูปข้างบนจะมีกระเป๋าและรูปข้างล่างจะไม่มีกระเป๋าค่ะ ให้เด็กๆหาความแตกต่างเพิ่มอีก 5 จุดนะคะ เห็นไหมคะว่าใบงานในสัปดาห์นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ฤดูหรรษาในประเทศไทยของเรามีทั้งหมดอยู่ 3 ฤดู มีฤดูอะไรบ้าง ฤดูที่ 1 ฤดูร้อน ฤดูที่ 2 ฤดูฝน และฤดูที่ 3 ฤดูหนาวค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะถามนะว่าแต่ละฤดูเราต้องแต่งกายยังไง และเดี๋ยวเรามาพบกันในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ